ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Mod Quickie นะฮะ mod ดีๆ ในไม่กี่นาทีนั่นเอง และวันนี้ขอนำเสนอ mod Capsule Hey yo it's your boy Red Report two ninety-nine baby แล้ววันนี้เราอยู่ในเซิร์ฟวานิรา Minecraft ที่เพิ่งเปิดใหม่กับเพื่อนของผมอย่างเอ่อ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 ดูเหมือนคนอื่นจะยังไม่มาแต่ไม่เป็นไรกูเล่นคนเดียวก็ได้ กูจะได้หาที่สร้างบ้านของคนอื่นเขา โอเคนะฮะ หลังจากดูคลิปสอนสร้างบ้านไปกว่าแปดชั่วโมงในที่สุด บ้านของกูก็เสร็จไปครึ่งหนึ่งแล้วนะฮะ โอ้โห อีกครึ่งหนึ่งเดี๋ยวขึ้นมาต่อพรุ่งนี้แล้วกันวันนี้แม่งดึกละ Oh my god! Oh fuck! Fuck! Oh my god! What the fuck is happening? Oh my god! เมื่อคุณอยู่ใน multiplayer แน่นอนว่าต้องมีพวก motherfucker ที่ทำให้วิวสวยๆของคุณหายไป แต่ปัญหานั้นจะหมดไปหากคุณใช้ แคปซูลขนย้ายสามมิติตีตี อุปกรณ์ที่ทำให้การเคลื่อนย้ายบ้านนั้นง่ายเหมือนปอกกล้วยโดยสิ่งที่คุณจะต้องใช้มีอยู่แค่ สอง อย่างด้วยกัน ได้แก่ Empty Capsule กระป๋องขนาดกระทัดรัดที่สามารถ craft ด้วยการใช้แร่ที่แตกต่างกันออกไป ซึ่งจะมีขนาดที่แตกต่างกันออกไปขึ้นอยู่กับแร่ที่คุณใช้ แต่หากยังไม่พอใจกับขนาดที่ได้มา คุณก็ยังสามารถใช้ Chorus Fruit ในการอัปเกรดกระเป๋าเพิ่มได้มากถึง สิบ เท่าเลยทีเดียว และเมื่อมีแคปซูลแล้วไอเทมถัดไปที่คุณต้องมีก็คือ Capture Base ซึ่งจะใช้ในการกำหนดจุดศูนย์กลางของสิ่งที่คุณต้องการจะย้ายนั่นเอง และเมื่อเลือกที่ได้แล้ว ที่เหลือก็แค่ใช้ Empty Capsule คลิกขวาเพื่อดูดทุกอย่างเข้ามาในกระป๋อง รวมถึง Redstone Chest และ Item Frame รวมถึงคุณยังสามารถกด Shift และคลิกขวาเพื่อ label แคปซูลแต่ละอันได้อีกด้วย แต่ก่อนที่คุณจะนำแคปซูลไป deploy
ฮ่าฮ่ากูจะตายเลยสิ
คุณก็อาจจะอยากทำสำเนาไว้ก่อนเพื่อเหตุฉุกเฉินบางประการโดยการนำแคปซูลของคุณไป craft รวมกับ Glass Bottle และเก็บไว้ในที่ที่ปลอดภัยนั่นเอง และเมื่อคุณเจอทำเลที่เหมาะสมแล้ว คุณก็สามารถคลิกขวาเพื่อ เลือกพื้นที่ที่จะวางบ้านของคุณได้ และกดอีกครั้งเพื่อปล่อยแคปซูลออกไป และแค่นี้คุณก็จะได้ถิ่นฐานใหม่ให้บ้านของคุณแล้ว โอเค ตรงนี้น่าจะดีนะ ถึงแม้ว่าเราจะไม่มีแม่น้ำตรงนี้แต่ไม่เป็นไร อย่างน้อยตรงนี้ก็ดีกว่าที่ก่อนแล้ววะ